จิตก็ปอยไม่ปรากฏไปด้วยแต่ว่าจิตที่หลุดพ้นอย่างนี้มันได้ประสบกันเข้ากับภาวะอันหนึ่งซึ่งไม่มีความทุกข์สูงสุดที่ดับสิ้นแห่งความทุกข์สูงสุดใช้คำว่านิพพานนิพพานแปลว่าดับลงแห่งกิเลสดับลงแห่งความโง่ดับลงแห่งความล้ความเข้าใจปิดซึ่งเป็นเหตุให้เกิดโลภะโทสะโมหะ ดับกิเลสเหล่านี้ลงไปหมดเหมือนกับดับไฟเพราะกิเลสเหล่านี้เป็นของร้อนเหมือนกับไฟแล้วก็ดับไฟเสียคำว่าน,นิพพานแปลว่าดับดับแห่งความร้อนดับแห่งของร้อนพวกที่ติดตัวตนเอานิพพานเป็นตัวตนอีกทีหนึ่งนิพพานนี่ถูกยึดถือว่าเป็นตัวตนนิ่รันดอนความว่างจากทุก นิรันดอนถูกยึดถือเป็นตัวตนนิรันดอนให้ตัวตนของตนเที่ยวไปสุดแล้วเข้าไปฟังอยู่ในตัวตนนิรันดอนแล้วก็อยู่กันอย่างนิรันดรอ,อย่างนี้ไม่ใช่หลักพุทธศาสนาอเป็นหลักศาสนาของฝ่ายที่มีตัวตนฝ่ายที่มีตัวตนพุทธศาสนาเป็นพวกที่ไม่มีตัวตนดับโดยดับสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตน จะได้เรื่องนี้ต้องพูดกันยืดยาว่ะพูดกันอีกพูดอะไรก็ได้ว่าไอ,อ้ความรู้สึกว่ามีตัวตนมันเป็นสัญชาตญาณแม่บดลอดลูกออกมาเป็นสัญชาตญาณทั้งหลายต่างๆนาน,นาเอาละเราจะพิจารณากันถึงสัญชาตญาณลูกๆสัญชาตญาณที่คลอดออกมาจากสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตนนะกันกันสัก สักครั้งหนึ่งก่อนสักคราวหนึ่งสักครั้งหนึ่งสำห,สร,หสรับเป็นการเริ่มแรกของเรื่องนี้ให้ถึงจุดที่ประสงค์ของเรื่องเมื่อมีสัญชาตญาณเกิดขึ้นได้เองก็มีตัวตนตัวตนอย่างนี้มันก็เกิดสัญชาตญาณต่างๆนานา ที่กล่าวว่าในเรื่องของสัญชาติญาณของวิทยาศาสตร์ชีววิทยาของการศึกษาสมัยใหม่เราเอามาจากเรื่องที่มันตรงกันกันกบหลักเกณฑ์ของกิเลสในพุทธศาสนามาพิจารณากันก่อนมันคอยกำหนดให้ดีๆจะได้ พูดต่อไปว่าสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตนนั่น,นมันได้ทำให้เกิดสัญชาตญาณคือความเห็นแก่ตัวตนความเห็นแก่ตนอนพร้อมๆกันนั้นก็มีสัญชาตญาณอย่างอื่นที่มันจะแวดล้อมไอ้ความรู้สึกอัน,นี้ไว้ ดังนั้นมันจึงเกิดสัญชาตญาณแห่งการกินอาหารคำว่ากินอาหารนะว่ามันต้องอยากมันต้องกินมันต้องหากินจนได้มันต้องต่อสู้สุดเวี่ยงเพื่อให้ได้กินนี่จะตป็สัญชาตญาณแห่งการกินอาหารแล้วมันก็มีเกิดสัญชาตญาณแห่งความกลัว อะไรที่น่ากลัวว่าจะทําลายตัวตนเป็นศัตรูแก่ตัวตนแล้วมันก็กลัวท่งนั่นแหละทั้นเด็กๆมันก็รู้จักกลัวอะไรสิ่งที่มีรูปร่างแปลกประหลาดเพราะมันเป็นอันตรายแก่ตัวมันจึงกลัวแล้วมันจึงร้องไห้เด็กๆเห็นคนรูปร่างประหลาดน่ากลัวมันก็กลัวท้านั่นแหละไม่ต้องมีใครสอน เพราะมันมีสัญชาตญาณแห่งความกลัวเกิดขึ้นเมื่อได้เผชิญกับเข้าสิ่งที่เข้ากับสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นอันตรายนี่มันจึงมีสัญชาตญาณแห่งความกลัวแล้วมีก็แล้วมันก็มีสัญชาตาาญาณแห่งการต่อสู้